ไปไหนไม่รู้โอเคค่ะ
นะโอเคมาร่วมงานกับ King Power เป็นยังไงบ้างคะเอ็มวันนี้
ตื่นเต้นมากครับ เป็นเกียรติมากอย่างแรกแต่ว่าเป็นงานที่ผมไม่เคยทำมาก่อนแนวเหมือนกึ่งละครเวทีด้วยซ้ำได้พูดได้เต้นได้ร้องนิดนึงด้วยครับคือครบเครื่องจริงๆได้
ค่ะ อ่า
up level ส่วนตัวเลย
เออ
หอบไหมคะเมื่อกี้เห็นว่าวิ่งหลายรอบเลยเหมือน
ออกไหมเห็นวิ่ง
อ๋อต้องเปลี่ยนชุด
กัน
เปลี่ยนชุด
เร็วมาก
ค่ะ
มีแบบกางเกงที่เขาเอาไว้แบบดึงหมดถอดออก
อืม
คือกดดันหลายหลายขั้นตอนอยู่ครับแต่ว่าได้ซ้อมอยู่แล้วแล้วพี่ทุกคนพี่แดนเซอร์ทุกคนทีมงาน support ได้ดีมากผมเลยรู้สึก safe แล้วแบบกล้าแสดงกล้าทำ
เมื่อกี้นับคือประมาณ 6 ชุด
เมื่อกี้กี่ character กี่ character
โอ้ครับแต่มีนักมวย
เออ
มีมอเตอร์ไซค์
มีวินมอไซค์
เออ
มี เซเลอร์
เยอะอยู่นะ 60
ประมาณหกชุด
หน้าห้าห้าหกห้าหกห้าหกชุดเลย
ห้าหกชุดแล้วเวลาแต่ละชุดก็คือ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ต้องแป๊บเดียวแล้วแต่ละชุดคือมีเต้นมีร้องมีหลายอย่างมากครับใช่ใช่ใช่
เหมือนซ้อมแบบว่าเป็นละครเวทีย่อมๆเออ
ใช่กึ่งละครเวทีเลยผมอารมณ์ต้องประมาณนั้นเลยตอนเล่นนะผมว่าให้เล่นใหญ่เขินมากตั้งแต่เห็นคิวแรกคือผมแบบโอ้ไม่กล้าพูดเลยพูดออกเสียงไม่ได้เลยแต่ว่านี่คือดีขึ้นเยอะแล้วครับ
เขินเขิน เขินไหม
อันนี้เป็นสงกรานต์ปีแรกของเอมของเอมไหมที่เป็นไง
ที่ได้มาฉลองแบบใช่ครับปีแรกเลยครับงานใหญ่งานแรกเลยเป็นเกียรติมากครับแล้วตื่นเต้นมากมีความสนุกมากสนุกสนานผมไม่ได้มีโอกาสใส่ชุดแบบเนี้ย
ถ้าไม่ใช่สงกรานต์ไม่ได้ใส่แน่นอน
แน่นอน ผมไม่ได้ อาร์ตขนาดนี้
ซึ่ง
เมื่อกี้ได้ขึ้นรถแห่ไหมคะตอนที่แบบมีขบวนอะไรอย่างเงี้ย
และ
ได้ขึ้นสักแป๊บนึงครับแต่ต้องลงก่อนเพราะว่าต้องไปเตรียมชุด
เป็นยังไงบ้าง feel ขึ้นรถแห่สงกรานต์
สนุกสนานมากคือผมก็ทำตัวไม่ถูกหรอกแต่ว่าก็แบบเฮฮาได้รับ energy ที่ดีๆจากทุกคนครับก็สนุกมากร้อน
ร้อน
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 อยากให้เขาสาดน้ำไปเลยแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่รอดใช่อยากเปียกครับ
อยากเปียก
มันการันตีว่าเอ็มเองเป็นเคมีสาธารณะที่สามารถทำงานอะไรก็ได้เหมือนกัน
ก็อยากลองทุกอย่างครับช่วงนี้ก็ยินดีลองทุกอย่างเราจะได้รู้ว่าเราชอบอะไรเราถนัดอะไรเราสิ่งที่เราถนัดไม่ถนัดเราจะได้พัฒนาต่อไป
ใช้คำว่าอยู่ในช่วงค้นหาได้ไหม
ใช่คือลองทุกอย่างและยินดีที่จะทุกอย่างสนุกมาก
อย่าง
แต่เอ็ม
detail ที่ทางทีมงานเขาให้มาอะไรเงี้ยกับโจทย์ที่เขาให้มาต่างๆเนี่ยค่ะเอ็มศึกษายังไงบ้างเพราะว่าแบบงานแต่ละอย่างก็น่าท้าทายเหมือนกันนะ
ครับ ใช่ผมเป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วแหละแต่ผมงานด้านนี้ผมจะมาก่อนแล้วค่อยซ้อมทีหลังคือรับงานก่อนแล้วดูทรงก่อน
แต่ที่สำคัญ
เราไม่ได้ซ้อมวิธีใดโดยพิเศษ
แต่ดู enjoy นะมีความสุขนะ
มีความสุขครับใช่อะดรีนาลีนดีดอยู่ตอนนี้ เปลี่ยนชุดเร็วๆวิ่งไปกับเหงื่อก็ออก ยับเลย
ตรงนี้เอ็มให้เวลาตัวเองประมาณสักกี่ปีดีแบบมันจะค้นหาตัวเองเจอแบบชอบอะไรตรงไหนหรือว่าแบบปล่อยไปเรื่อยๆ
กี่ปี ไม่มีการหยุดพัฒนาครับสำหรับทุกคนแหละไม่ใช่ผมด้วยแหละต่อทุกคนแหละก็เรียนรู้ต่อไปแต่ว่าอันนี้คือถือว่าเป็นกึ่งละครเวทีเรื่องแรกที่ได้ประสบการณ์
แล้ว แล้วติดใจเลยไหมคะกับละครเวที
สนุกนะการเล่นใหญ่การเปลี่ยนชุดอะไรมันมีความแบบ old time แบบ charm แบบมีเสน่ห์แบบ
อ่า
theater ของมัน
อ่า
รัชดาลัยใช่ไหมคะ
เอออย่าทักครับอย่าทักครับ
แซวแซว
เราต้อง up skill ครับต้องเรียนเพลงเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เอ ออ่ะ เอออ่ะกลับมาที่
ผมก็ยังเขินอยู่แหละ
ฝากงานนี้หน่อยครับเอ็มครับสงกรานต์ที่
ได้ครับก็ฝาก
King Power ครับผม
มหาภิสงกรานต์รางน้ำนะครับ
ครับ อ่า
นี้จากวันนี้ถึงวันที่15เลยนะครับก็เป็นงานที่อลังการมากยิ่งใหญ่มากและสนุกมากเลย
อ่า อ่า อ่ามาถึงสงกรานต์ของเอมบ้าง
ครับผม
สงกรานต์นี้ได้หยุดไหมได้อยู่บ้านไหมหรือว่าแบบมีงานตลอดเลยเออ
ได้อยู่บ้านครับเดี๋ยวไปหาพ่อแม่นี่อยู่บ้านสักพักหนึ่งต่ออาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนด้วย
เออ
ประมาณนั้นไม่ได้ไปไหนไกลครับ
เออ อ่า
อาจจะไม่ไปเล่นน้ำด้วยแต่ว่าก็ตามนั้นครับตามสปิริตของสงกรานต์อยู่
อ่า อ่า
ไม่มีแผนไปปรากฏตัวตามถนนไหน
มีแผนไหม
ที่เขาเล่น
ไม่
เออ
น้ำอะไร
น่านะถ้าเกิดมีก็ไม่ควรบอกนะ
เออเพราะว่าเอ็มไปเดินปุ๊บรับรองว่าไม่น่าจะอยู่แบบว่าสบายๆ
ใช่ไหม ผมก็ไม่รู้
ถนน
แน่นอน
นะผมไม่เคย
แตก
เลยเคยตอนเด็กมากแล้วคือแบบขึ้นรถต่อไม่ได้แบบเคยแบบไปเล่นน้ำจริงจัง
เออ เออ
สีลมข้าวสารอะไรอย่างนี้
เออ
ไม่เคยครับผมเป็นเด็ก
เออ
เอาแล้วไม่อยากไปเล่น
เนิร์ด
อยากลองอยากลอง
อยากลองไหมคะ
ก็อาจจะ
อยากลองสักปีไหม
อาจจะเดี๋ยวดูก่อน
เออ
แล้วต้องพรางตัวยังไงจะต้องพรางตัวยังไง
ช่วงนี้ก็ว่างอยู่ครับ ต้องพรางตัวด้วยเหรอ
เอาก็ลองดิ
เออ
มันไม่น่ารอดนะพรางตัวต้องใส่หมวกหมวกก็แฉะผม
เออ เออ
เตรียมตัวต้องไปก็ไปเลย
เพราะว่าเอ็มลงไปหน้าน่าจะแบบเต็มไปด้วยแป้งอ่ะ
เต็มไปด้วยแป้ง
มันคืออะไรมันคือโปะแป้ง
มันคือ
แป้ง
ปะแป
แป้งแป้
มันคือ
้
ง
แป้งเขาไม่ได้
ง
เออ
โยนใช่ไหมเขาโปะ
โอ้โห
โป
โปะเลย
โป
ป้ายมาปาด
อ๋อโอเค
เขาจะทาเบาๆ
หน่อยขอสัมผัสหน่อย
โอเค
สงกรานต์นี้พ่อเขาขอเวลากับเราไหมเอม
เออ
ก็ไม่ขอแต่ว่าเหมือนเรารู้กันอยู่ว่าถ้าเกิดไม่กลับบ้านก็น่าจะโดน ช่วงนี้ถ้าเกิดว่างไม่กลับก็น่าจะโดนก็กลับครับไม่ต้องห่วง
เออ เออ
เหมือนพักหลังๆเขาบ่นว่าแบบเรางานเยอะแบบไม่ค่อยได้เจอห่น้ากัน
ใช ใช่ครับก็ตามนั้นแหละผมไม่ได้หนีไปเที่ยวนะผมหนีไปทำงานก็เขาไม่มีสิทธิ์พูดอะไร
เออ เออ
มีเรื่องของกำหนดเวลาไหมคะว่าห้ามเกินกี่โมงหรือว่าภายใน
คุณพ่อเหรอ
อ่าฮะ
ไม่ผม25แล้วนะไม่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 มีเลยคือพ่อผมเป็นคนที่ปล่อยผมอยู่แล้วเพราะเขา trust ในผมที่จะดูแลตัวเองแล้วไม่ทำอะไรเสียหายแต่ว่าผมไม่เป็นอยู่แล้วผมเป็น แทบไม่ออกจากบ้านเลยจริงๆครับ
เออ
ยกเว้นมางานไปกินข้าวเนี่ยผมเป็นคนเรียบง่ายมาก
อ่า แต่พ่อบอกว่าจริงๆไม่ได้งอนนะ
พ่อบอกว่างอนกับสื่อไม่ได้หรอก
อ่า
ไม่มีทาง
แต่จริงๆเขามีแบบว่า
อ๋อเรื่องจริง
ใช่
โอดโอย
คือ
เป็นนักแสดงครับพ่อ
แซวแซว
กับเราเขามีโอดโอยบ้างไหมว่าแบบไม่มีเวลาให้พ่อเลยอะไร
เออ เออ
ไม่ค่อยพ่อเป็นผู้ชายเขาจะเก็
เออ
บไว้ต่อเราก็ดูออกแหละเขา
เออ
แอคแหละ เขาไม่ต้องห่วงกับผมก็กลับทุกโอกาสที่สามารถกลับได้
เออ เขาอาจจะอยากหาเวลาคุยกันแบบว่าเออพ่อลูก
ใช่ใช่ใช่ ใช่จริงครับก่อนเข้าวัยแบบการแบบตอนก็เข้าแล้วแหละวัยทำงานจริงจังอ่ะตอนนี้
เออ เออเออ
ละครก็เพิ่งปิดกล้องก็
อืม
มีเวลาเยอะขึ้น
อืม
แสดงว่าเราโดนพ่อโทรตามบ่อยใช่ไหมคะ
ไม่บ่อยขนาดนั้นแต่ว่าก็ดูออกว่าพ่อเบื่อพ่อไปแบบเล่น AI ไปส่งรูปมาให้อะไรแบบนี้ทักทายตลอดผมก็แบบโอเคโอเคครับเดี๋ยวไปทักทาย
แสดงว่าช่วงที่เรายุ่งจริงๆเราก็ดูออกว่าพ่อก็แอบนอยนิดนึง
นิดนึงแต่ว่าพ่อเขาเข้าใจแหละเขาเป็นคนในวงการเหมือนกันเขาเข้าใจความเหนื่อยของมันการถ่ายละครเนี่ยมันไม่เหมือนงานธรรมดาจริงๆมันอีกมิติหนึ่งอะครับแต่ไม่ได้ว่างานธรรมดามันไม่เหนื่อยนะแต่มันเป็นเหนื่อยแบบอีกแบบ
อ่าใช่ ใช้เวลาแบบว่าทุกเวลาของเรา
ใช่ใช่ใช่ ยิ่งผมใหม่ขนาดนี้มันต้องแบบ
อ่าอ่า
มีความพยายามที่สูงกว่าอาจจะนักแสดงที่มีประสบการณ์มากกว่านี้
อ่า
เหมือนรอบที่แล้วพ่อเขาออกมาพูดแทนเราเหมือนแบบที่แบบปกป้องลูกเรื่องแบบว่ามีคนมองว่าเอเป็นลูกรักช่อง
คุณแม่
อ่าครับ
ได้เห็น feedback ไหม
ได้เห็นอยู่ครับแต่ว่าผมก็ว่า อันดับแรกคือผมไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอันดับสองคือ เราจะทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าเกิดมันเป็นตามนั้นคือเราแค่ต้องทำงานให้ดีที่สุดซึ่งผมทำอยู่เสมออยู่แล้วไม่ว่าผมจะเป็นลูกรักช่องลูกรักอะไรก็ตามเด็กเส้นอะไรก็ไม่ผมโอเคครับเพราะผมจะพยายามสุดๆครับ
อ่า อ่า
มันไม่ affect ผม
อ่าแต่จริงๆแล้วเหมือนเราใช้ทุกโอกาสที่ได้รับมาอย่างคุ้มค่าถูกไหม
ใช่เราก็ต้องยอมรับว่าเราแบบเราได้รับโอกาสที่ดีมากเราเป็นลูกพ่อดูแต่ว่าผมขอโทษนะผมเกิดมาแล้วอ่ะผม
เออ อ่า เออ เออ
เลือกพ่อไม่ได้
เออ
มันก็เป็นแบบนี้แล้วผมก็อยากทำงานในวงการนี้มันก็บังเอิญ
อ่า
อาจจะไม่บังเอิญแหละพ่อเขาอาจจะสะกดจิตมาตั้งแต่เด็ก
เพราะจริงๆอ่า อ่า
แต่มันไม่ได้ไปเพิ่มแรงกดดันอะไรตัวเรามากขึ้นกว่าเดิม
ผมกดดันตัวเองอยู่แล้วครับใช่แต่ว่าก็อาจจะพูดนิดนึง
ตัวเราเหรอ
อืม
แต่ว่าในแง่ที่ดีครับเพราะผมเชื่อว่ามันต้องทำให้ดีนะ
อืมมันทำให้เราต้องตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้นไหมเอ็ม
ผมเป็นคน
เรื่อง ตั้งใจอยู่แล้ว
ผมตั้งใจอยู่แล้ว
อืม
จิตเล็กน้อยแบบ <laughs> มีความแบบ perfectionist นิดนึงต้องระบบระเบียบต้องทำให้ได้ไม่งั้นไม่ทำเลย
เอ อ อ่า อ่า อ่า
ต้องเต็มร้อยอยู่แล้วไม่ศูนย์ก็ร้อยเลย
อ่า แต่ว่าทุกงานของเราที่ออกมามันคือทุกจิตวิญญาณแล้วใส่ไปหมดเลย
ใช่ครับอันนี้คือสุดเต็ม
เออ
ใส่เต็ม
แล้ววันงานนี้ก็เต็มแล้วครับ สุดมาก
เออเอาค่ะ
เอาแล้วในมุมอีกมุมหนึ่ง
เออ
อย่างคุณพ่อทำงานหนักเราเหมือนเราสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้ว
ครับผม
ในมุมที่ว่าคุณพ่อจะลดงานลงบ้างอะไรเงี้ยเราไปใส่ดูแลท่านบ้าง
เออ เออ
อยากอยู่แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อก็ลดงานในระดับนึงแล้วผมก็เริ่มงานเพิ่มขึ้นมันก็เป็นระบบแบบธรรมชาติเราก็เริ่มแบบสลับ
เออ สลับหน้าที่เหรอ
กึ่งๆสลับหน้าที่กันเลยครับก็รู้สึกดีที่ให้สามารถให้โอกาสให้พ่อพักผ่อน
เออ
ผมตั้งแต่เด็กแล้วพ่อเป็นคนที่ทำงานหนักมากแทบไม่ได้เจอกันเลยอ่ะตอนเด็กอ่ะ
อ่า ทำงานเยอะมาก
กลายเป็นสลับกันเลยตอนนี้พ่อก็งอนผมว่าไม่ได้เจอก็เข้าใจความรู้สึกแล้ว
เออพ่อไม่เจอเอมเลยเออ
เข้าใจความรู้สึกของพ่อตอนนู้นแล้ว
เออ
พ่อก็น่าจะเข้าใจผมตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว
แต่
ตอนเด็ก
แต่พ่อเขาบอกนะว่าแบบอยาก
ได้มีโอกาสได้พูดกันจริงจังไหมล่ะ
เรื่องนี้เหรอครับ
อืม
ไม่ก็มีจังหวะที่พ่อได้บอกว่านี่คือธรรมชาติเองคือจะขึ้นนะพ่อก็จะลงนี่คือวิธีแล้ว ก็ให้ผมรู้ตัวว่าถ้าเกิดมันเกินไปอ่ะรู้ตัวเองอ่ะเช็คกับตัวเองว่าถ้าเกิดเราเหนื่อยไปเราก็ไม่ต้องฝืนเกินไปนะเราต้องดูแลตัวเองก่อน
อ่า
ครับ
แสดงว่าเข้าใจพ่อมาก
คุณแม่อะเออ เออ
ใช่ครับเข้าใจพ่อมากขึ้นเยอะเลย
คุณแม่บ่นไหมคุณแม่แม่เรา
คุณแม่ไม่บ่นขนาดนั้นพ่อขี้งอนมากกว่าแม่เขาจะตรงไปตรงมาใช่ใช่ใช่จริงๆครับ
เออ เอาเหรอนี่แหละ เอ อ โอเคแล้วหลังจากนี้เราก็อาจจะ balance มากขึ้นเนาะถ้าเพราะมีเริ่มมีเวลาแล้วตอนนี้เพราะว่า
ใช่ครับ เริ่มมีเวลาแล้วเริ่มเข้าใจตัวเองนี่คือ
เออ เออ
ละครเรื่องแรก PR งานทุกอย่างก็ประสบการณ์แรกๆหมดเลยครับสำหรับผมตอนนี้ก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเราจะแยกเวลายังไง
อ่า อ่าอ่า อ่า ซึ่งใน Years of You ก็เร็วๆนี้เนาะ
ใช่ครับ9 มิถุนายน
เออ เออ
เลยครับ Nine Years of You ละครเรื่องแรก
เออ ก็อดใจรอไม่นาน
ได้ครับใช่ผมอยากดูมากอยากดูมากอุตส่าห์ทุ่มเทขนาดนั้น
เออ เออ
ประสบการณ์ที่ดีมากกับกองนี้ก็อยากดูผลงาน
อ่า
เร็วๆนี้
มันเป็นประสบการณ์ที่เอมก็คือทุ่มสุดตัวสุดๆเออ
สุด สุดมาก
เออ
จนเกือบแบบเกือบน็อกจริงๆเรื่องนี้คือโอ้หนักจริงๆใช่เพราะมันเป็นมีหลายอย่างในด้านการแสดงที่ผมไม่ได้ไม่พูดตามตรงว่าไม่พร้อมที่จะทำเรื่องภาษาเรื่องอะไรหลายอย่างด้วยครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วอยากเห็นผลงานมากเลย
เอาเกือบน็อกเออ มันใช้ทั้งจิตวิญญาณทั้งร่างกายทุกอย่าง เออ อืม
คือบอกมาตั้งนานแล้วว่าผมว่าได้ออกงาน
เออ
PR ได้ถ่ายแบบได้อะไรแต่ว่า
เออ
ไม่เคยมีผลงานละครจริงๆที่ให้ทุกคนได้ดูเลยคือมี MV แต่ว่าในที่สุดผมก็ยินดีที่จะเสนอใน Years of You ครับแต่ละปีที่มี
เออ เออ อ่า อ่า กับพี่เชอร์ด้วยเนาะตั้งใจคู่
กับพี่เชอร์ใช่ใช่ใช่
อ่า
โอเคค่ะ
ฝากแฟนๆครับรอชมครับทิ้ง
เชิญชวนหน่อย
ครับ
ท้าย
ชวนหน่อยชวนตั้งใจหน่อยตั้งใจรอ
ชวน ดูหน่อย
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใจรอ
อืม
ฝากเร็วๆนี้แล้ว 9 มิถุนากับ
อ่า
Nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอทางช่องวัน
Years of You อ่า อ่า
31 ครับ
ครับ
ทุกคนทุ่มเทสุดใจครับแล้ว ผมเองอะอยากดูมากเลยครับ
อ่า รวมถึงพี่เชอร์ด้วยและทุกคนด้วยเนาะ
เจอด้วยครับทุกคนพี่บอยด้วยทุกคนเลยครับที่กองนี่คือเรื่องนี้สุดผมว่าสุดจริงๆครับ
ใช่พี่บอยด้วย อ่าอ่า
ครับขอบคุณมากครับ
เอ๊ะ ครับขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
พ่อบอกว่าฮิวเขาไปทำงานด้วย
จริงเหรอ
จริงเขาบอกว่า
พ่อบอกวันนี้ได้เหรอ
มีงานผู้ติดต่อได้เลยวันนี้ไปสัมภาษณ์
ตอนเมื่อไหร่ เมื่อไหร่
เดี๋ยว
มา
เออ
ให้น้องอวยพรสงกรานต์เหมารวมไปเลย
ได้ ได้ได้ได้อ่ะ
นะ อวยพรสงกรานต์
อวยพรสงกรานต์หน่อย
ครับ
5 4 3 2 ไปเลย
ครับก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงโชคดีและมีโอกาสได้เจอพ่อแม่ครอบครัวนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ได้ครับฝากให้ทุกคนได้เดินทางปลอดภัยด้วยครับ
โอเคขอบคุณคร
โอเคครับ ขอับคุณครับ
บ
ไม่ไป
ครับ